ไม่รู้ใครจะดู คอมเมนต์ก็อยู่ด้วย โอเคขออนุญาตเทวดาออกไปครับ คุณจะเกมไว้นี่ อ้า ปิดกันคุณผู้ชมไม่ใส่หัว เดี๋ยวชอบ นั่นไงผู้บรรณาคำแม่งดังชิบหายเลย โอเคท่านผู้ชมครับนี่ผมจะมา แสดงผลสตรีมนะท่านผู้ชม ครับชมจงดูปฏิพีครับจงดูในปฏิพีครับอ้าวทำไมออก What แล้วเมื่อกี้ไอ้มาสตรีม ไม่ใช่ไอ้แมนสตรีมก็พูดผิดไอ้แมน เราเมื่อกี้เมื่อกี้ไปเห็นพี่ไอ้แมนนะผู้ชม ก็คือ โอเคเข้าใจละ มันมีเกมอะไรเนี่ย โอเคครับ โอเคเปิดเผยแพร่ครับคนชอบหนึ่งครับนี่คือคน เกิดข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆก็คือนะท่านผู้ชมครับมันน่าสงสัยนะครับผมคือผมปิดนะนะแค่ปิดนั้นชั่วคราวครับไม่ใช่ปิดสตรีมนะ โอเคแล้วก็ เปิดต่อครับเข้าเกมต่อครับนี่ครับสักแหลกเลยชิบหาย อ่ะนี่คือ เอ็ม อี สองสองแต่ผมไม่แต่ผมไม่เล่นแม่นแล้วท่านผู้ชมผมไม่เซฟแล้ว นี่ครับ เอ็ม หก เอ็ม ห้า ศูนย์ หน้าตาไม่น่าน่ารักนี่หน้าตาน่ารักเกิน ศูนย์หรือนี่หน้าตามันกับเด็กอะ อ๋อนี่ก็อะไร อันแต่พยายามเอานี่ออกคือขึ้นอยู่อะไรก็ได้ มาไปไปสู่เรื่องเดิมของแกไป จบจบ ใส่หูชิบหายครับ <laughs> เสียงไม่ใส่หูชิบหายเลยเสียงในเกม นั่น ดูครับนักชิบหาย อาร์มชอบผมจะปรับ นี่คือสภาพปีกเรา นี่คือคุณภาพไม่เอา นี่จบ ครับ ดูซิพร้อมตัวครับครับซิพร้อมตัวครับผม ครับเริ่มครับ โอเคซิโร่ตัว ฮ่าอย่ากุ๊กนิดเดียวนะกูเสียว นี่ครับ นี่ไง ครับเงา ครับมิซูบิชิ ครับซิโร่มิซูบิชิซิโร่ครับ นี่ชมนี่ เก่งครับนี่ครับ ขอเดี๋ยวผมจะให้ดูหนึ่งอย่างครับ เดี๋ยวนะนี่คือเซคบิน เอาละนะดีเป็นศัตรูเราผู้ชม นี่เป็น รุ่นอะไรดีครับเป็นรุ่นอะไรดีครับ ถึงเป้ากูเล็กนะ โอเค ดูมาศัตรูครับคือศัตรูมีอะไรครับ เฮ้ยเล่นนานได้เองไป เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปบุกบาซิโร่ครับซิโร่จะมาตบไอ้ทวีมัสแตงครับไม่ใช่อะไรไม่ใช่อะไร มาเดียวคนเรื่องความใหม่นะครับผู้ชม เดี๋ยวจะชมจะมาเล่นเกมออนไลน์ผู้ชมคือเกมนี้เกมออนไลน์ครับนี่ครับมาแล้วออนไลน์ก็แปลกแล้ว วันเล่นว่าผมว่าเกมนี้เล่นยากกว่าทันเดอร์อีก เออใช่จริงเลยไม่ชอบ ผมว่าละผมว่าละอะไรก็ยากกว่าซีโร่อีกยากกว่าทันเดอร์อีก โอ้จัดแล้วชอบยากกว่าอะไรเกมทันเดอร์อีก โอเคครับจะชะลอความเร็วหน่อยครับ เดี๋ยวนะนี่กี่แล้ววะ What เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มาจากไหน อันนี้มาจากไหน ชิบหายเกมมันเกมค้างชิบหายเฮ้ยสตีฟกู สตีฟกูใจเย็น คือเพื่อนข้าอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อนี่นี่นี่ แต่เล่นเป็นโมบิงครับชม เดี๋ยวโยก มึงอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ย เจอละเจอละ มึงเรียกปวดหัวอยู่หายไปชม แต่โกมีสิบนี่เล่นยากกว่าทันเดอร์สิบเท่าได้กันเนี่ย ครับมีขนาดนี้แล้ว นะไม่พออีกไม่งสโคปมันโคตรยากเลย แล้วก็สุญญ์หมดละ อ่ะของจริงด้วยอ่ะ <laughs> ยิงไม่ได้กูกูจะใจไฟแล้ว เอากระสุนหมดจริงๆด้วยอ่ะชิบหายแล้ว อ่ะกระสุนนี่เฉย What the fuck อ๋ออยู่นู่นแม่งแม่งกันฟิตไม่รอดสักไปตรงนี้เลย นี่ชอบเล่นซับบนหัวชอบ ดูครับอือ ติดตัดอ่ะ นี่ชอบ เกมนี้โคตรเหิบอยู่ เขาเล่นเขาเขาสูงแล้ว ทำจะใช้ซีโร่ครับ เนี่ยชอบ นี่คือไอ้นี่ตัวอะไรผมลืมแล้ว วัด วันที่สองนี่เลย What the fuck ผมที่อย่าง สุกมันอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยหาไม่เจอละ อ๋ออยู่นู่น ในส่วนของมืออ่านี่มันสมจริงสมจริงเกินมันไม่เห็น ไม่ชอบ อย่าต้องใช้แบบนี้ผู้ชมครับจะเข้าใจ ว่าอะไรกินนี่ใครบอกวิ่งกินนี่ใครมาทันดื้อแน่นอนเลยนะเปอร์เซ็นต์ผู้ชม นี่ให้ดู โอเค โอเคครับขออภัยเมื่อกี้มีคนบอกก็คือซีมเสียงเดิมนะครับโอเค อันนี้มันตั้งค่าด้วย ฮ่า โอเคว่าอะไรเสียงเครื่องยนต์นี่เอง ต้องใส่ว่าอะไรไม่รู้ โอเคท่านผู้ชมครับ เปิดมาเปิดมาแต่คืออันนี้ผมเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวมันเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะแหลกมันจะแหลกเอา ทีนี้ก็แหลกเอาแล้วนะพูดทำไมเนี่ย อ่ากดซีอ๋อเลยก็คือแบบ แล้วชิบหาย นี่คือเป๊ปซี่มาดูครับดู โอเคครับดูเนี่ยผู้ชม สเปคเนี่ยหกสิบกว่ายัดเก้ อ่านี่คือเสียงเกมใช่ไหมจำได้นี่เสียงเกมที่บอกว่า ที่บอกไม่รู้ อ่าออฟอันนี้คืออะไร ที่จะควบคุมไม่เอา อ่า เอาไปขนาดนี่เสียงเกมนี่คือเสียงขนาดภาพ อ๋อนี่คือคุณภาพด้วย เสียงเสียงเกมสมัน อะไรที่ชม อ่าผมจะได้แบบนี้แหละชม take off พุทธซีโร่อยู่นะฮะซีโร่นี่ซีโร่ที่ข้าต้องการไม่ใช่ไม่ให้กูไปนะกูหัวร้อนเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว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 เจนเจนเจน เดี๋ยว เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนั่นอย่ากว่าเดี๋ยวกูบอกแล้วคำเดียวก็คืออย่าเพิ่งเออมันรีบร้อนเกินนี้ โอเคผมไม่เอารุ่นนี้ผมเปลี่ยนลำกัน เพลงหนึ่งดีก็ได้ผู้ชมนี่นี่นี่คือ อ่ะรุ่นนี้แต่งเท่กว่าแต่รุ่นเท่กว่า อ่ะเท่เกินบอกแล้วเท่เกินเฮ้ยบอกแล้วเท่เกิน ที่ขนาดไม่ไม่น่าทิ่มเลย หมดเลยครับคือรุ่นนี้คือรุ่นแรงจริงครับแรงขนาดไม่น่าทิ่มเลย ไอ้ห่าที่ออฟเลยมึงไม่ใช่มึงไม่ใช่รถยนต์มึงจะมีออฟทำไมเนี่ย ผมรู้แต่รถผมนี่ผมรู้มึงกลับไปรู้มัว อันนี้อะไรนี่อะไรรัสเซียไม่ใช่อเมริกา ดาวกันดาวกันเออ ตกใจ ครับชอบ พี่ไปแกดิอ่ะอ่ะเดี๋ยวไปอ่ะไปเรือดำน้ำก็ได้อ่ะไปเรือดำน้ำแล้วไม่อยู่แล้ว นี่ขี้เป็นน้ำแบบเดี๋ยวนี้ผมไปเป็นเรือดำน้ำไปแล้ว อ่ะดำขนาดไม่ออกแมปเลยเฮียดำนี่คือเรือดำน้ำเลยหรือคือเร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 ือดาวอากาศไปเนี่ยอ่ะแต่นี่เป็นดาวอากาศไปแล้วอ่ะไม่ใช่ดำน้ำนี่คือดาวอากาศเออ ไม่สมันเลย จากเรือดำน้ำก็เป็นเรือดำดำอากาศไปละอ่ะ เท่ไหมผู้ชม จากจากจากเครื่องบินดำน้ำเด็กจากเครื่องบินจากเรือดำน้ำก็เป็นเครื่องบินดำน้ำไปละอ่ะจัดไปชุดใหญ่ คอแสไม่รู้ผมไม่รู้เครื่องใกล้เคียงสุดละผมใช้เครื่องเฮี้ยนี่กันกัน ขออภัยพี่เรื่องคำนี้ก็ขออภัยก็แล้วกันนะถึงจะสำคัญเพื่ออะไร ครับ อ่ะผมวันเรื่องนี้จะรอดรอดก็แปลกแล้ว <laughs> กูต้องใช้ยังไงเนี่ยเฮ้ย มันเป็นเครื่องยนต์เจ็ตนะเฮ้ยแล้วเครื่องยนต์เจ็ตนะไอ้น้องมันจะได้นะถ้าคือมันไม่ใช่เจ็ตก็ผมไม่รู้ว่าคือไง อ่ะถ้าไม่เจ็ตก็ จุงก่อนมันจะได้เออ นี่คือ rocket แบบ rocket man นี่คือรุ่นที่ไม่ติดแน่ๆโอ้โหขออย่าปรับเครื่องยนต์ให้มัน ปรับเครื่องยนต์ให้มันดุดุดันหน่อย เอาไปหนึ่งแสนปรับ เอช พี หนึ่งแสนไปจัดไปไอ้น้อง รับรองเครื่องแรง แรงขนาดนี้ดูแรงจริงๆบอกแล้วแรงจริงๆเออแรงจริงๆแรงจริงๆผิดอันผิดอันชิบหายแล้ว โอเคท่านผู้ชมวันนี้ผมเล่นแบบเล่นแบบปวดหัวชิบหายก็คือแบบนี้ท่านผู้ชม และสับปะรดหมดแล้ว ก็คือมันจะลอยน้ำไปไหนแค่อ่ะก็คือแบบไม่ต้องใส่เพราะอะไร น่าเกิน เออถูกเออแรงจริงๆในช่วงนี้สเปคก็รู้แล้วครับคือไม่มีสภาพแบบ ผมไม่พูดถึงละ นั่นคือ เป็นผู้ชมคือมึงจะอะไรไปไหนสัตว์ ก็จริงผมไม่อยากพูดคำหยาบอยู่ในช่วงแต่คือนี่แบบนี่แบบซีไปดู อ่ะอย่าอย่าไม่ใจเย็นๆดิ สมมติใจเย็นเออเก็บไปอันนี้ต้อง ขอเป็นตลอดเลยนะเออนี่คือ แบบ แฮมเมนไหมไปละ นี่คงใครอยากเห็นนะผู้ชม นะโนเจมนี่เจมผู้ชม มันขอแบบนี่เขามาขอขอขนาดนี้แล้วเดี๋ยวมันจัดให้เลยเดี๋ยวจะรูดในสตรีมโชว์เลย ถ้าถ้ามีเวลานะ เอาเอาจะคือเป็นดำน้ำบ่เนี่ย โอเคละผมรู้ละเอา คลิกดิเฮ้ย หมอหมอไม่ทำงาน เอช พี เท่าไหร่สามหมื่นหยอกครับหยอกหยอกเครื่องแรงเลย จัดไปก็พันพอเออเครื่องมันแรงพอแล้วไงเออมันต้องแรงขนาดนั้นก็ได้มันต้องแรงขนาดนั้นก็ได้ เดี๋ยวมันเดี๋ยวมาออกแบบนะ จะไปผมขอเฮ้ยแรงขนาดแม่งพาพากูลงน้ำเฉยเลย แม่งบอกแล้วเครื่องเครื่องพิมพ์แรงเนาะ นี่คือแบบซีแบบ เข้าใจไม่ได้แล้ว กระดูจริงกระชากใจ เนี่ยกระดูจริงกระชากใจอ่ะจัดให้ครับ ครับ จัดไปต้องขอบ ให้เป็นภาพให้แบบให้เป็นตัวตึงไว้ครับผู้ชม จะกระจายใจครับ เออแต่ว่าเออแต่มันก็แต่มันก็พูดจริงเลยเนี่ยคือมันแรงจริงๆผู้ชมคือ สิ่งที่ผมจะสื่อคืออะไรครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันบิ๊กบิ๊กเกินละมันบิ๊กสมูกเลยเนี่ย อ่าใครก็ต้องขนาดแบบ เอช พี ด้วยแต่ความเร็วต้องสูงกว่า เนี่ยต้องเสริมไอ้เนี่ย เอช พี ต้องประมาณเก้า อ่ะก็พันหนึ่งร้อยจัดไปครึ่งแรงอ่ะจัดไปน้องเครื่องลำลองไม่ต้องห่วงแรงแน่นอน แรงแน่นอน ไม่แรงจริงๆแรงขนาดไม่พัดหลุด เดี๋ยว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 ขึ้นไปเย็นเย็นเย็นใจเย็นเฮ้ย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  นั่นไงลงน้ำไปแล้วเงาปล่อง เดี๋ยวอันนี้คือบินหรือว่าแต่นี่มันเรืออากาศเปล่า โอเคท่านผู้ชมนี่คือรุ่นรุ่นบิ๊กบิ๊กเกินครับบิ๊กเกินขนาดแบบ ขนาดแบบแม็กนี่ลบหนึ่ง โอเคผมขอ โอเคครับผมใช้ไม่ได้สักลำเลยไม่ได้ใช้รุ่นไหนเลยฮะรุ่นโง่ๆใช้รุ่นนี้อ่ะรุ่นโง่ๆเนี่ยฮะใช้รุ่นนี้อ่ะรุ่นโง่ๆว่าจริงผมไม่ได้โง่ก็ได้นะผู้ชมเออผมอะ ผมแค่ตั้งใจให้มันเฉยก็คือไอ้โง่ อ่าสีแฉกรุ่นนี้ขอปรับแต่งเล็กๆน้อยๆโอ้โห หมื่นห้าจัดไป เออวันรุ่นคุณดูไปรุ่นนี้กูจะไปเรียบร้อยด้วย เออของจริงแรงขนาดแม่งเครื่องบินนี่ ถึงก็หน้าทิ่ม แค่หมดละสมองฉลาดมากเลย ภาษากูหน้าทิ่มชิบหาย ยังไม่ใช่ตีตะขาบไม่ชมยังไม่ใช่ไม่ใช่ตีตะขาบนะครับ เออว่ะ มันได้สมองต้องมาแล้ว เครื่องบินหาเครื่องบินหาแล้วมันติดใส่ติดตะขาบเครื่องบินแล้วเครื่องบินหาแล้วมันใส่ติดตะขาบพี่เค เครื่องบินเฮ้ยพี่ไม่ใช่มันมันไม่ใช่รถถังพี่อ่านี่คือเครื่องบินมัสแตงที่ดัดแปลงอ่ากูจัดทำขออะไรมัสแตงที่ดัดแปลง เออเออเก็ตไปล่ะ อ่ะเก็ตไหมล่ะเออเก็ตไหมล่ะเออเก็ตไหม นี่ขนาดไปเก็ตจัดนะผู้ชมนี่ครับ อ๋อเช็ดกูดึงอะไรมาวะเนี่ย ผมให้ดูครับ อ่าชัวร์ก็คือมัสแตงที่มิชชั่นดับดับแปลงเรียบร้อยผม <laughs> มัสแตงรุ่นอะไรวะเนี่ย งัดงัดงัด ผมให้อยู่ตรงนี้เออได้ละ แล้วนี่ก็ชักใจได้แล้วไป โอเคเพื่อนนี้ผมจะให้มัน สปีดขั้นหลัง เอ๊ะ เจ๊ เออ เออ ไม่ได้ก็ได้เลย ฮะ เราไม่รู้รอกันต้องรอกัน มาแต่งยัง อันไหนมันระเบิดไว้ เออไปจะระเบิดดีกว่านี่จะระเบิดนะ เออ ไม่ใช่จู่ๆเล่นมันจู่ๆมันระเบิดเองเลย โอเคผมนี่ take off แบบได้แบบ hardcore มากเลยกูจะไปไงเดี๋ยวเฮ้ย นี่ครับมัสแตงครับมัสแตงดักคุ้มขอแล้วน้อง นี่ครับใครใครต้องการมัสแตงก็สั่งมาได้เลยครับรุ่นนี้คือรุ่นพัฒนารุ่นนี้คือรุ่นพัฒนาแบบเรียบร้อยครับ พัฒนาแบบจากวิพัฒนาจากคนเดียวครับผม ช่วงราคาประเมินไม่เสียมากครับราคาไม่หลักล้านครับ ดูเลยว่าราคาหรือเปล่าไม่เสร็จ โอเคติดเขาโง่ๆแล้วก็ติดเขาของมานี่ โอเคผมรู้แล้ว <laughs> ผมรู้แล้ว อันนี้เดินหน้าเดินหลังครับ <laughs> ผมรู้วิธีเรียบร้อยแล้ว นี่มาแต่งแล้วติดแบบพิเศษพิเศษ นี่คือภาษาเดียวพิเศษพิเศษนะผู้ชมไม่ใช่วันนี้ ไม่ใช่สิ่งที่ผมทำครับผู้ชม ไม่ทำทำคืออะไร ก็คือกูจะว่าไปไหนเนี่ยเฮ้ย ถามว่าสี่พัน คอนโทรลผมขี้เกียจ มันก็ถูกด้วยว่ะ อ่ะชิบหายแล้ว ต้องลบด้วยว่ะโอเคถูกแล้วอันนี้เนี่ย กูกบทุกอย่างทุกหมดอ่ะคอนเทนต์มันมีเออเรียบร้อย แต่มันอะ อันนี้เว้ย อันนี้แต่เนี้ยต้อง อ่ะนี่คือมัสแตงมัสแตงสติตะขาบคิดยังไงวะเนี่ยกูเนี่ย มัสแตงเจนเจนมันหนักตีตะขาบเกินไป มันเด้งดึงมันเด้งซึ่งดึงเลย โอเคผมรู้ว่ามันลักษณะไหนครับ อือหือระเบิดแต่ไม่พอแถมมา ไฟกระพริบกระพริบ ผมหมดแล้วครับคือเรื่องนี้เป็นเรือดำน้ำ อ่าบอกแล้วผมบอกแล้วพี่ครับ <laughs> เรื่องนี้จะกำลังสูงหน่อยครับ รถถังรถถังอะไรวะเนี่ยรถถังไม่ใช่อะไรพี่ครับนี่ครับ ผมไม่ได้พูดเลย อ่าไม่ครับ ผมเกิดประมาณนี้เออ ลดนิดนึงเออได้ละ ระดับนี่คือระดับสูง มัน โอเคได้แล้วชม ถ้าผมจะรอสติสมันเออเออชม เออชม เอาเอาไม่เป็นไรละเอาเอาไม่เป็นไรแม่งระเบิดปุ๊บตายห่าเลยชิบหายนั่นอย่างว่า ฉลาดไหม เดี๋ยวฉลาดไหมอ้าวรุนเลย ไอ้ยาวผู้ชมบอกแล้วครับผมจะท้าทายกับรถถังคนเดียว บอกแล้วครับท่านผู้ชมบอกแล้วครับบอกแล้วครับผมบอกแล้วครับ บอกแล้วบอกแล้ว ผมบอกแล้วบอกแล้ว ปล่อยให้มันแล้วไหม no no คุยที่หนึ่ง อันนี้อะไรวะเนี่ยอ๋อขนาดขนาดแล้ววะ อ่ะไปโหลปั๊มว่าอ่ะ no no เออ ผมบอกแล้วอะไรนี่คือโหดเกินนะเพื่อน ว่าคนนึงว่าพี่จะไปขึ้นบินพิเศษหน่อย จะไปแต่ผมขอนะหมุนติ้วติ้วอยู่นี่เงี้ยวแปะ ไอ้พอไม่จมน้ำตาย ลองกันงั้นขึ้นงั้นขึ้น เราตายเราตามหมอคือแบบว่ายอมใจตายดีกว่า โอเคผมว่าคือมันก็เพียงพอเป็นแค่นี้พี่ชม ผมก็ขอจบกันแล้วกันนะ วันนี้แหละนะก่อน see you again this time.